สวัสดีครับ เราอยู่ในโปรแกรม VS Code นะครับผม วันนี้เราจะมาติดตั้ง Theme กันนะครับ โดยที่เราอยากจะเปิดใช้ตัว Semantic Highlight ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในไฟล์ foo.lua นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นไฟล์ภาษา Lua นะครับ ก็ตัว string ตัวนี้นะครับเป็น library นะครับผม ตัว OS นี้ก็เป็นชื่อ library นะครับผม ตัว default theme ของ VS Code เนี่ยไม่ได้มีการทำ semantic highlight ให้นะครับ ก็คือการ highlight โดยอิงจากสิ่งที่เป็น semantic ของภาษานะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ลงตัว theme ที่ชื่อ One Monokai Theme นะครับผม ก็ไปที่แท็บ extension นะครับ และ search ว่า One Monokai และเลือกอันแรกนะครับทำการติดตั้งเลยครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง 2 อันนี้นะครับ ก็คือตัวที่เป็น default dark theme ของ VS Code จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวที่ติดตั้ง One Monokai แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าจะมีสีสันที่มากขึ้นนะครับในบางส่วน ทีนี้นะครับผมเราจะไปเปิดใช้งานตัว semantic highlight กันนะครับ กด Ctrl Shift P นะครับ แล้วพิมพ์ว่า setting แล้วเลือกตัว UI นี้นะครับ ก็ search คำว่า semantic นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอกับตัวที่เป็น semantic highlighting ตรงนี้นะครับ โดยปกติ default แล้วเนี่ย จะถูกเซตเป็น configured by theme นะครับ ก็คือ theme ถ้ามีการเซต semantic highlighting ไว้ก็จะเป็นการเปิดนะครับ แต่บาง theme เนี่ยไม่ได้มีการเปิดใช้ตัว semantic highlighting ไว้ฉะนั้นผมเลยขอแนะนำให้เลือกเป็น true ไว้นะครับ ทีนี้ผมจะแสดงความเปลี่ยนแปลงนะครับ ระหว่างเปิดกับไม่เปิดนะครับผม สังเกตบริเวณลายที่ 230 ตรงนี้นะครับ ตัว underscore g กับ underscore g ตรงนี้นะครับ แล้วก็ string os library ตรงนี้นะครับ ผมทำการเป็นเปิด semantic highlighting for all color themes นะครับปุ๊บ เป็นไงครับ ก็สังเกตเห็นว่ามันทำไฮไลท์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยตัวที่เป็นตัว string ตัวนี้นะครับที่เป็น library แล้วก็ตัว os นี่นะครับ ก็มีการไฮไลท์สีที่แยกกันแล้วนะครับ โดยในส่วนของตัว underscore g ที่ถูก define ไว้ก่อนหน้านี้ กับตัว underscore g ตัวนี้นะครับ ก็เป็นคนละสีกันนะครับ เพราะมันทำการไฮไลท์สีแยกตาม semantic ให้เรานั่นเองนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือไฮไลท์สีของเรามันก็จะฉลาดมากขึ้นนะครับทำให้เราแยกส่วนต่างๆของโค้ดเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นด้วย สีนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ Theme ใหม่ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำการเปิดตัว semantic highlighting ไว้โดย default อยู่แล้วนะครับ แต่บาง Theme ที่เราชอบใช้จริงๆ เราชอบสีจริงๆ แต่ไม่มีการเปิด semantic highlighting ไว้เราก็แค่มาปรับตรงนี้ให้เป็น true แค่นั้นเองครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย